สบายดีมาเจอกันอีกแล้วนะกับข้าพเจ้าตุ้นคำทะบงว้นนี้เราจะพามารีวิวนาะรถ GMC ขนาด2หา3ต้นเนาะมาพร้อมกับตู้สำเร็จรูปจากรองงานเลยเนาะท่านซื้อไปก็จะได้ตู้แบบสำเร็จรูปไปเลยตู้ตัวนี้จะมีความยาวอยู่ที่3เมตร3เนาะสูงอยู่ที่เมตร80แล้วก็กว้างอยู่ที่เม90ส่วนตัวถังน้ำมันเนาะจะบรรจุได้อยู่ที่50ลิตร ยางก็มาพร้อมกับยางครอบ16เนาะส่วนแจ็คของคันนี้เนาะก็จะเป็นแจ็คอีซูซักอยสี่สีเนาะ115ร้าแห่งมาถือว่าแห่งนีเหลือเฟือเลยเนาะกับรถขนาดนี้เบรกก็จะเป็นระบบเบรกน้ำมันเนาะถือว่ามีความห้าปะกันในการใช้งานช่วงล่างก็นแน่นหนาดีทางด้านหน้าเนาะก็จะเป็นฮุบสมคมงามเนาะมาพร้อมกับตาที่ว่าหญ่เนาะให้แสงสว่างเพียงพอสำหรับการใช้ในเวลากลางคืน นอกจากนั้นทางด้านลุ่มก็จะมีไฟตัดนมอกเนาะมาให้พร้อมเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่บ่ว่าจะเป็นฝนตกกมอกลงมันยังก็สามารถผ่านผ้าได้อย่างสบายส่วนหัวเกงคันนี้จะเป็นหัวเกงแบบบ่มีแคบเนาะซึ่งมันจะเ็ให้เราได้พื้นที่บรรทุกทางด้านหลังหลายขึ้นขึ้นมาทางด้านเทิงเนาะเขาจะเจอกระพองอะไรฟาเวอร์ซึ่งจะเ็ให้สมรรถภาพในการขับขี่ในดีย่างแน่นอน สภาพคอนโซลทางด้านหน้าเนาะถือว่ามีความสวยงามเนาะมีระบบควบคุมเสียงระบบควบคุมแอร์แล้วก็เกะใส่เครื่องมาให้พร้อมสำหรับคันนี้เนาะระบบเกียร์จะเป็นระบบ5เกียร์เดินหน้าแล้วก็1เกียร์ถอยหลังเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะรถ GMC รถบรรทุกคุณภาพเนาะสามารถเข้ามาเบิ้งตัวจริงได้เนาะโดยเฉพาะเป็นเดือน12นี้พวกเราจะมีโปรโมชั่นล้างสต๊อกประจำปี2021เนาะ บอกว่าจะเป็นโปรโมชั่นนาดอกเบียตั้่าจน้อยแล้วก็พ่อนยาวและของแจกของแถมอีกลากหลายสาขาหนึ่งกับยุบ้านนายแห่เมืองสีโคตรตะบองนครหลวงเวียงจันทน์หรือจะติดตอ่อหาข้าพเจ้าโดยตรงที่เบอร์02094195แล้วพบกันสบายดี